ยุติธรรม
ฮะ
ส่วนดราก้อนมีกองทัพ
ทำไงอีก
หากเฉียวเกินเป็นมากกับคน
นะ
เอาหน้าพ่อจับสิ
มาแล้ว และฉัน
ตรงไหนมันเจ็บให้มันชี้บอก
ตาเราก็เล่นตัว
ตรงไหนเจ็บ
หันหน้าไปหาพ่อ
ถ้าหากเราไว้ที่หน้าถึงตัวดราก้อน
หมอรักษาแล้ว
มาหมอจะรักษาให้
หมอ
ทำดีๆ
เจ้าอาจจะทำกับเขาเหมือนที่ทำกับข้าก็ได้
กั้นหายใจนะเหมียว นับหนึ่งสามหนึ่งสองสาม
ข้าไม่ได้สักเท่าไหร่
เอาอย่าบีบมันเดี๋ยวมันจะขูดหน้าเอา
ชาวบ้านจะเห็นความผิดเขา
ติดเออ
งั้นเจ้าจะเป็นอิสระ
เออ แม่
หายยัง
คันกูก็
ทำเบาๆ
ข้าอยากจะช่วย
โอ้มันบีบเล็บของมัน
หายยัง
เจ้า
มา
ทำอย่างนั้นได้
เอาเล็บออกสิ
เล็บมันออกพอดีเมื่อกี้
เอาจับมาอีก
จับจับมัน
แต่ข้ามีนี่
พี่หนุ่มก็เป็นบ้าเล็บมันออก
โอ้จับดีจังวะ
เออ อะไรกันอยู่ไว้
เจ้ามีมีด
ไปบีบเท้ามันเล็บมันออกเลย
พ่ออะ
ออกมา
พวกคืนมามันสิ
กูก็ไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันหรอวะ
เออ
พี่ชายและน้องสาวเจ้าไม่ได้
กูเห็นเขาพูดกูรู้ว่าเขาพูดเล่น
คิดซะว่า
พูดเล่นยังไงเอา เอาเร็วติด
เอากั้นหายใจเหมียวติ๊ไม่ต้องไปปิดจมูกมันนะลูก
ติดอย่าปีดมันไม่ขูดหรอก
เดี๋ยวมันไม่ขี้โกงหรอก
มือกับบ้าน
ไม่น่าขึ้น เหมียวหายยัง
โอ้ทำดีๆหน่อย
หมอมารักษา ก็ดีเมีย
มองข้าสิ
ทำดีๆทำดีๆให้มันออกมันจะอักเสบ
มาดูดนมแมวเลย
มองข้าข้าจะรับรู้ความกล้า
มา
เร็วทำอีกมันจะอักเสบ
เอาตีพ่อดิมา